สวัสดีครับ ม่อนซี่ ช็อป สอง ดอท คอม นะฮะ มารีวิวกล้องปลั๊กรุ่น P แปดสอง นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตัวนี้เป็นเหมือนกล้อง เป็นเหมือนอะแดปเตอร์แต่มีปลั๊กอยู่นะฮะ สามารถเสียบปลั๊กตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็จะมี หน้าเลนส์บันทึกภาพอยู่ตรงนี้นะฮะ ซ่อนอยู่นี้ ซึ่งตรงนี้จะพิเศษกับตัวทั่วไปนะฮะ คือ ตัวบอร์ดจะเป็นแบบใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ จะสามารถใช้ Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้นะครับ คุณภาพดีแน่นอนนะฮะตัวนี้ คัดเกรดโรงงานมานะฮะ คุณภาพสูงเลย นะปลั๊กจะเป็นเหมือนเมืองไทยนะครับแบบนี้เลย นะเสียบปลั๊กก็เริ่ม record ภาพได้เลยนะฮะ เราสามารถสไลด์ลงมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ใส่ memory card เข้าไปตรงนี้ฮะ จะมีช่องใส่ mem อยู่ตรงนี้ นะครับลองแกะมันดู นี่ครับช่องใส่ mem เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็สไลด์ปิด สไลด์ปิดอย่างนี้นะฮะ การใช้งานก็โหลดแอปมานะฮะ เดี๋ยวสอนการใช้งานทางการใช้งานใช้งานง่ายมากนะครับ ในการใช้งานนะฮะเสียบปลั๊กเข้าไปในแบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เมมเข้าไปนะฮะ จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเราจะรีเซ็ต ให้กับค่าเริ่มต้นนะฮะ เราก็กดตรงนี้นะฮะ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ ก่อนอื่นเราควรรีเซ็ตก่อนนะฮะ เขาจะเป็นการล้างค่าทั้งหมด ของตัวกล้องนะครับ นี่นะครับ แล้วไฟมันจะติดค้างแบบนี้ นะฮะ ไฟมันจะติดค้างแบบนี้ เป็นไฟสีน้ำเงิน นะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราก็โหลดแอปตัวนี้เข้ามาครับ การใช้งานนะครับ เสียบในส่วนของตัวกล้องเข้าไปนะฮะ แล้วก็โหลดแอปตัวนี้นะครับ เอช ดี Smart ไอ พี ซี นะครับ แล้วก็ เข้าไปในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เข้าในส่วนของ Wi-Fi นะฮะ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว I เอ ไอ ขึ้นมานะฮะ ที่ตัวจะชื่อว่า เอ ไอ นำหน้าจะเป็น Wi-Fi ที่ตัวกล้องปล่อยออกมาครับ รอเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่แอปนะฮะ Smart ไอ พี ซี นะครับ Smart ไอ พี ซี เอช ดี Smart ไอ พี ซี ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ อนุญาตเข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า add นะครับ แล้วก็กดคำว่า search LAN นะครับ allow นะฮะ แล้วก็คำว่า search LAN จะเจอตัวกล้องตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ รหัสจะเป็น แปดสี่ตัวนะครับ แปดสี่ตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถดูได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ภาพขึ้นมาแล้ว นะครับ ภาพขึ้นมาเลยนะฮะ จากตัวนี้นะฮะ แต่มาดูว่าตั้งอะไรได้บ้างนะฮะ ในการตั้งค่านะครับ เราก็สามารถตั้งปรับหน้ากล้องหมุนไปหมุนมาได้แบบนี้นะฮะ ขึ้นลงล่างได้นะฮะ ปรับความละเอียดได้จากด้านบนนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ เข้าในส่วนของ device setting ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถตั้งในส่วนของ ตัว ออนไลน์ได้นะฮะ ให้ออนไลน์ได้แล้วก็ Video Config นะฮะ อันนี้จะตั้งไฟล์ละ ห้า นาทีนะครับ ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ใส่ Memory เข้าไปมันก็จะเห็น Memory นะฮะ แนะนำให้เสียบ Memory แล้วก็กด Format ก่อนหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ แล้วกด Save นะครับ ส่วนต่อมานะฮะ จะเป็นในส่วนของการตั้ง Motion นะฮะ เราสามารถตั้ง Motion ได้นะครับ นี่เลือกเป็น High นะฮะ ถ้ามีการเคลื่อนไหวมันจะแจ้งเตือนมาที่ตัวแอปนะครับ แล้วก็ตั้งในส่วนของเวลานะครับ ตรงนี้นะฮะ มันก็จะ เป็นการตั้งส่วนของเวลา นะครับ ให้ตรงกันณปัจจุบันนะฮะ ต่อมามาดูส่วนของตั้งให้ตัวกล้องออนไลน์นะครับ เข้าไปในส่วนของตัว Wi-Fi นะฮะ ตรงนี้ แล้วก็เลือก Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ตรงนี้นะฮะ เลือกคำว่าที่ ของที่นี่ก็จะเป็นที่นี้นะ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ใส่รหัสนะฮะ เสร็จแล้วก็กด โอเคนะครับ นี่ฮะ แล้วตัวกล้องก็จะรีบูตนะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะออนไลน์ไหมครับ หลังจากเราตั้งเกาะ Wi-Fi นะฮะ ทำการปิด Wi-Fi นะฮะ แล้วตอนนี้ระบบกลายเป็นระบบ ห้าจี ของซิมเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเข้าในตัวแอปดูครับว่าจะดูออนไลน์ได้ไหมนะครับ ไปที่แอปนะฮะ ดี ตัวนี้นะครับ ออกมานะฮะ นี่นะฮะ แล้วเราลองกดดูนะฮะว่าดูออนไลน์ได้ไหม นี่นะครับ สามารถดูออนไลน์ได้นะฮะ แต่จะช้ากว่าปกตินิดนึงนะฮะ เพราะว่าเป็นระบบออนไลน์นะครับ แต่ก็สามารถดูได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถกดออกมานะฮะ นี่ฮะ อันนี้ตรงด้านล่างมีสีแดงขึ้นมานี่เป็น notification นะฮะ ถ้าเกิด ตัวจับการเคลื่อนไหวได้นะฮะ มันจะถ่ายภาพเราส่งมานะครับ ซึ่งเจ๋งมากนะฮะ เราสามารถดูไฟล์ย้อนหลังได้นะฮะ กดมาที่ไฟล์นะครับ edit นะฮะ ต่อมาเราจะดูไฟล์ในเมมที่บันทึกไว้นะฮะ เข้าที่ตัวนี้นะฮะ แล้วมันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ กด play นะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ย้อนหลังนะครับ อันนี้ เนี่ย บันทึกทั้งภาพและเสียงเลยครับ โอเค นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจกล้องปลั๊ก P แปดสอง นะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะฮะที่ มอนซี่ช็อป สอง ดอท คอม นะ ของแท้แน่นอนนะฮะ แล้วก็ที่ ไลน์ แอส ไซ นะครับ มอนซี่ช็อป ได้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ